วันนี้จะมาตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงนะครับ เริ่มจากการที่เราปั้นกิ่งทิ้งไว้สัก3 วันนะครับ พอกิ่งแห้งปุ๊บเนี่ยเรามากรีด นะครับ เพื่อเปิดแผล รากของฝรั่งไม่ได้ออกตรงนี้นะครับจะออกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ธรรมชาติกะปินะครับ เป็นเร่งราก ไม่ต้องไปซื้อน้ำยา เอามาป้ายไว้นะครับ ไปเลย เสร็จแล้วเราตุ้มตอนที่เราเตรียมไว้นะครับ ในที่นี้เราใช้ดิน นะครับ จากเมื่อก่อนเราเคยใช้ขุยมะพร้าว ใช้เวลาการหอกช้ามาก การที่เราลองใช้ดินดูว่า จะโอเคไหม เอามาออกครับ เราต้องการให้รากออกตรงนี้นะครับ เราต้อง ปิดตุ้มไว้ตรงนี้ นะครับ เอาไม้ประคองด้วย เพราะถ้าไม่ใช้ไม้ประคองเดี๋ยว ลมพัด ขาดครับ ฝรั่งก็จะกิ่งหัก